ตอนที่ 3083 อยากเอาชนะ เอ่ยจบเฟิ่งจิวหยิบกระบี่ของเขาขึ้นมา เขายังไม่ทันเอ่ยปากห้ามเฟิ่งจิวก็พุ่งตัวใส่มังกรหนังเหล็ก มู่หลิงเห็นเขาพุ่งใส่ด้วยกระบี่เล่มเดียวก็พลันเหงื่อท่วมตัวมู่จิวเจ้ายังไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือรีบกลับไปหนีไปเร็วเจ้าชนะมังกรหนังเหล็กตัวนั้นไม่ได้หรอกคนอื่นๆเห็นอย่างนั้นก็ตะลึงค้างไปด้วยเดิมทีพวกเขานึกว่าเขาแอบซ่อนเพราะขี้ขลาดกลับไม่นึกว่าเขาจะออกมาสู้โดยไม่เกรงกลัวสิ่งใดเพียงแต่พวกเขาร่วมมือกันหลายคนยังเอาชนะมังกรหนังเหล็กไม่ได้ แค่เขาคนเดียวจะทำอะไรได้เฟิ่งจิวไม่สนใจพวกเขาเหินอากาศถือกระบี่พร้อมกับเคลื่อนพลังวิญญาณและฟาดฟันลงไปเพียงแต่ภายใต้การฟันกระบี่อันน่าพรั่นพรึงกลับมีเสียงกระทบกันดังเครงครางกระบี่เล่มนั้นมิได้ทิ้งรอยขีดข่วนไว้บนร่างมังกรหนังเหล็กเลยแม้แต่น้อยผิวหนังภายนอกเหนียวและแข็งมากดังคาด หากนำผิวหนังเช่นนี้มาทำเป็นเสื้อเกราะจะต้องดีมากแน่ๆทว่าการที่ดาบและกระบี่ไม่สามารถทำร้ายมันได้ทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นไม่น้อย โหกมังกรหนังเหล็กคำรามอย่างเกรี้ยวกราดเสียงคลื่นสะท้อนออกไปเป็นวงกว้างแรงกดดันอันทรงพลังส่งผลให้ผู้ที่ได้ยินเสียงของมันปวดหัวแทบระเบิด เหล่าลูกศิษย์สำนักเซียนที่ล้มบาดเจ็บบนพื้นต่างยกมือปิดหูกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะหมดสติไปในตัวเฟิ่งจิวมีแรงกดดันของสัตว์เทวโบราณแม้จะถูกลดระดับพลังแต่แรงกดดันนั้นยังคงอยู่ด้วยเหตุนี้แรงกดดันและเสียงคำรามอันกึกก้องของมังกรหนังเหล็กจึงไม่ส่งผลใดๆต่อเธอ ทว่าเธอไม่สามารถใช้แรงกดดันข่มขวัญมันได้เช่นกันครั้นเห็นว่าสถานการณ์ย่ำแย่ลงเหล่าลูกศิษย์สำนักเซียนต่างกรีดร้องและหมดสติไปแล้วเฟิ่งจิวกัดฟันเขย่งปลายเท้าเหยียบบนตัวมังกรหนังเหล็กส่งตัวเองขึ้นไปกลางอากาศพยายามใช้กระบี่คมในมือแทงไปที่ดวงตาของมันแต่ทว่าการตอบสนองของมังกรหนังเหล็กตัวนี้ว่องไวมาก เหมือนมันจะมองออกว่าเธอต้องการอะไรดวงตากระหายเลือดสาดฉายแววเหี้ยมเกรียมพาร่างหลบหลีกไปด้านข้างก่อนจะก้มหัวลงเล็กน้อยหมายจะให้เขาใช้เขาบนหัวพุ่งแทงเฟิ่งจิวการพุ่งชนของมันมาพร้อมกับพายุลมที่กระแทกเข้ามาอย่างแรงบีบให้เฟิ่งจิวจำต้องถอยหลังถูกลดระดับพลังช่างเป็นเรื่องยุ่งยากเสียจริงหากไม่เช่นนั้นแค่สัตว์เทวะระดับ5จะทำอะไรเธอได้เล่ามนุษย์เจ้าช่างไม่เจียมตัวเสียงทรงพลังน่าเกรงขามแฝงไว้ด้วยความกระหายเลือดของมังกรหนังเหล็กดังก้องพร้อมกับที่มันเหวี่ยงกรงเล็บอันแหลมคมจู่โจมเฟิ่งจิวกรงเล็บนั้นตวัดผ่านอากาศก่อนตัดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งโค่นล้มลงไปเสียงดังครืนเฟิ่งจิวหลบเลี่ยงไปพลางขณะที่ในมือก็กำยาเม็ดนั้นไว้ทว่ากลับหาโอกาสขว้างเข้าไปในปากของมังกรหนังเหล็กไม่ได้สักทีเธอไม่ได้คิดจะสู้กับศัตรูตัวมหึมานี้แต่แรกแล้วว่ากันเรื่องพลังแล้วตอนนี้เธอห่างชั้นกับมันมากเหลือเกิน เป็นไปได้ยากที่จะชนะแต่หากใช้ยาเธอมั่นใจว่าสามารถล้มมันได้ทว่าเงื่อนไขคือเธอต้องมีโอกาสขว้างยาใส่ปากของมันก่อนเพียงแต่ไม่ว่ามังกรหนังเหล็กตัวนี้จะพูดหรือคำรามด้วยความเกรี้ยวกราดมันกลับไม่ได้อ้าปากกว้างนักหนำซ้ำยังมีฟันแหลมคมเรียงรายขวางอยู่ตรงหน้า คิดจะขว้างยาเข้าปากมัน คงต้องทำให้มันบาดเจ็บอย่างสาหัสถึงจะมีโอกาส และจุดอ่อนเดียวของมังกรหนังเหล็กตัวนี้ก็คือดวงตาของมัน เมื่อมังกรหนังเหล็กตัวนั้นย่างกรายเข้ามาทีละก้าวเฟิ่งจิ่วขบกรามแน่น ก่อนจะพาร่างเหินขึ้นสูงอีกครั้ง มังกรหนังเหล็กป้องกันดวงตาของตนเองอย่างระมัดระวัง มันไม่เหมือนเปิดช่องให้เฟิ่งจิ่วเข้ามา พร้อมกับพยายามโจมตีเฟิ่งจิ่วอีกครั้งหมายเอาถึงชีวิต มันหลบเลี่ยงการโจมตีของเฟิ่งจิ่วอย่างรวดเร็วจากนั้นก็โฉบไปอยู่ด้านหลังเฟิ่งจิ่วอ้าปากเผยเห็นเขี้ยวฟันอันแหลมคม หมายจะกลืนเฟิ่งจิ่วลงท้องไปทั้งเป็น ตอนที่ 3084 ทำแผลเฟิ่งจิ่วหันกลับไปเห็นสายตาพันไวระริก หมายมั่นจะเอาตัวเข้าเดิมพันเสี่ยงอันตราย ครั้นเห็นอันตรายก้ำกลายเข้ามาเธอกลับไม่ได้หลบหลีก กระชับกระบี่ในมือถ่ายเทพลังวิญญาณเข้าไปเฉือนกระบี่ใส่ฟันอันแหลมคมซึ่งเรียงรายเบียดแน่น ที่กำลังใกล้เข้ามาแกลกๆฟันแหลมๆนั่นถูกเฟิ่งจิวฟันในระยะไกลจึงร่วงตกลงไปหลายซี่มังกรหนังเหล็กคล้ายจะตะลึงงันไปครู่หนึ่ง มันก้มมองฟันมังกรของตนเองที่ร่วงลงไป พลันระเบิดโทสะในพริบตามนุษย์ข้าจะฉีกร่างเจ้าเป็นชิ้นๆ มันพุ่งตัวไปข้างหน้าเหวี่ยงกรงเล็บทั้งสองข้างตะปบใส่เฟิ่งจิว แทนที่จะถอยหนีเฟิ่งจิวกลับพุ่งเข้ามาเผชิญหน้า เธอรวบรวมพลังกระโดดขึ้นไปยืนบนจมูกของมัน ก่อนจะใช้กระบี่คมในมือแทงเข้าไปที่ดวงตาของมันด้วยความเร็วที่ไม่ทันตั้งตัว ชิง อากระบี่ปักเข้าไปในดวงตา เลือดสาดกระเซ็นเต็มตัวเฟิ่งจิว มังกรหนังเหล็กตัวนั้นกรีดร้องโหยหวนมันสะบัดหัวยกกรงเล็บขึ้นไล่ตะปบหมายจะเหวี่ยงเฟิ่งจิวตกแล้วก็ตะครุบเอาไว้ แต่ในตอนนี้เองเฟิ่งจิวทิ้งตัวถลายลงมาจากนั้นก็ขว้างยาเม็ดนั้น ใส่ลำคอของมังกรหนังเหล็กที่กำลังอ้าปากกรีดร้องโหยหวนได้สำเร็จในที่สุด อึก มีบางอย่างถูกขว้างเข้ามาถึงลำคอ มังกรหนังเหล็กไม่มีโอกาสได้คายทิ้งเสียด้วยซ้ำยาเม็ดนั้นก็ถูกกลืนลงท้องไปพอลำคอที่เปิดออกจากการคำรามอย่างเกรี้ยวกราดของมัน เจ้าให้ข้ากินอะไร เจ้าให้ข้ากินอะไรเข้าไป มังกรหนังเหล็กที่กำลังสติแตกด้วยความบันดาลโทสะฟาดฟันกรงเล็บไปทั่ว กระแสพลังอันรุนแรงถูกตวัดออกไป พร้อมกับกรงเล็บของมันตัดต้นไม้รอบๆจนโล่งเตียน ขณะที่เฟิ่งจิวถอยออกมา ตั้งแต่ที่ขว้างยาเข้าไปในลำคอของมันแล้ว พร้อมกับล่อมันไปอีกทางเพื่อไม่ให้มันทำร้ายคนที่หมดสติอยู่บนพื้น โฮกัน เสียงกรีดร้องดังปะปนกับเสียงคำรามก้องสะท้านไปทั้งผืนป่าในที่สุด มังกรหนังเหล็กที่ไล่ตามเฟิ่งจิวก็ล้มลงไป มันเกลือกกลิ้งอย่างทรมานอยู่บนพื้น เสียงของมันดัง จนทำให้อากาศรอบด้านสะท้านสะเทือน แม้แต่แผ่นดินก็สั่นไหวไปด้วย เฟิ่งจิวยืนมองไกลๆ อย่างเย็นชาเธอยืนดูมังกรหนังเหล็ก เกลือกกลิ้งอยู่บนพื้น มันกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมาน เลือดสีแดงไหลทะลักออกจากทวารทั้งเจ็ด กระทั่งร่างกายแน่นิ่งไม่ไหวติง เธอจึงค่อยเดินเข้าไป เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามันตายแล้วจริงๆ เฟิ่งจิวจึงกลับมาหาเหล่าลูกศิษย์สำนักเซียน คอยประคองพวกเขาไปไว้หลังต้นไม้ใหญ่ไกลๆ กับสองคนก่อนหน้า จากนั้นก็ตรวจดูอาการบาดเจ็บของพวกเขา โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหนักแค่หมดสติพอทนคลื่นเสียงไม่ไหวเท่านั้น เธอถอนหายใจ หากพวกเขาบาดเจ็บหนักจนไม่สามารถเดินทางต่อ อย่างนั้นเธอคงทำได้แค่บีบป้ายหยกให้แตก เพื่อส่งพวกเขากลับออกไป เธออาจจะเอาเข็มเงินออกมาแทงจุดลมปราณของพวกเขาทำการกระตุ้นเส้นประสาทให้พวกเขาค่อยๆฟื้นคืนสติสุดท้ายก็เก็บเข็มเงินกลับก่อนจะเดินมาหยุดตรงหน้าลูกศิษย์ที่แขนหัก หลังจากตรวจสอบดูเล็กน้อยเธอก็เก็บกิ่งไม้มาเหลาให้เรียบนำมาดามแขนของเขาไว้ตามด้วยพันผ้าให้แน่นๆเพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของกระดูกตอนที่พวกมู่หลิงฟื้นขึ้นมาพวกเขาเห็นมู่จิวที่เปื้อนเลือดไปทั้งตัวกำลังทำแผลลูกศิษย์คนหนึ่งมู่หลิงตกใจทันทีที่เห็นเลือดท่วมตัวมู่จิวเจ้าบาดเจ็บหรือเฟิ่งจิวเห็นพวกเขาค่อยๆทยอยขึ้นมาจึงยิ้มตอบว่าเปล่านี่ไม่ใช่เลือดของข้าเป็นเลือดของมังกรหนังเหล็กตัวนั้นเธอหันไปมองมังกรหนังเหล็กตัวนั้นที่ล้มอยู่ไม่ไกลออกไปทุกคนตกตะลึงก่อนจะหันไปมองตามสายตาของเขาคันหันไปก็ต่างอุทานด้วยความตกใจมังกรหนังเหล็กตายแล้ว